ไปดูที่ศึกเอลกลาซิโกเมื่อคืนนี้เป็นแมตช์คลาสสิกของบอลสเปนครับปรากฏว่ามาดริดนั้นบุกไปคว่ำบาร์ซ่าถึงถิ่นคัมป์นูครับ เป็นเกมการแข่งขันของเอลกลาซิโกครั้งที่ 231 นะครับในเกมการแข่งขันนั้นก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นปรากฏว่าทั้ง2ทีมนะครับทั้งนักเตะแล้วก็แฟนบอลทั้งสนามคัมป์นูร่วมกันยืนไว้อาลัยให้กับการจากไปของโยฮัน ครัฟอดีตนักเตะและกุนซือระดับตำนานของบาร์ซ่าที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งปอดครับเสื้อของนักเตะบาร์ซ่าเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นเสื้อเวอร์ชั่นพิเศษนะครับมีคำว่า Gracias โยฮันหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือขอบคุณโยฮันพาดบนหน้าอกของเสื้อนักเตะบาร์เซโลนาด้วยนะครับ ไปดูเกมการแข่งขันครับเจ้าบ้านออกนำไปก่อน 1-0 นาที 56 ครับจากจังหวะมงลูกเตะมุมของเคราดปิเก้แต่ว่าถัดมาอีกเพียงแค่ 7 นาทีราชชุดขาวก็ตามตีเสมอได้จากคาริมเบนเซม่าครับท้ายเกมนาที 83 เซร์คิโอ รามอสครับโดนใบแดงไล่ออกสนามแต่ว่ามาดริดที่เหลือเพียงแค่ 10 คนนั้นกลับได้ประตูชัยนาที 85 จากคริสเตียโน โรนัลโดครับเป็นประตูที่ 28 ของดาวยิงโปรตุเกสนำเป็นดาวซัลโวของลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ต่อไปครับจบเกมเรอัล มาดริดบุกชนะบาร์เซโลนา 2-1 ตอนนี้เก็บ 3 แต้มไล่จี้แอตเลติโกมาดริดรองจากฝูงเหลือเพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็ตามหลังบาร์ซ่าอยู่ 7 แต้มตอนนี้เหลือเกมการแข่งขันอีกเพียงแค่ 7 นัดครับ บอลสเปนเมื่อคืนนี้เตะกันทั้งหมด 4 คู่นะครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดถล่มเรอัลเบติสไปขาดลอย 5-1 ลาสปามัสครับเฉือนเอาชนะบาเลนเซียที่เพิ่งจะปลดแกรี่เนวิล 2-1 บาร์ซ่าพ่ายกับมาดริดครับ 1-2 และเซลตาบิโก้เสมอกับลากอรุญญา 1-1 ครับ